สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 7 มีนา 2565 นะครับ ผมมารีวิวเจ้า Honda CB 500X คศ 2015 นะครับ คันนี้ทะเบียน 95000 นะครับ ทะเบียนสวยนะครับ ได้ท่อแต่ง Akrapovic นะครับ Akrapovic กล่องปี๊บ3ใบน่าจะเป็นของ Gorilla นะครับ กล่องปี๊บ3ใบ ตรงรุ่น Gorilla ทั้งชุดนะครับ พร้อม rack นะครับ คันนี้มี crash bar มาข้างหน้ามาให้สปอตไลท์4ดวง crash bar นี่เป็นของยี่ห้อกีวีนะครับ ส่วนไฟนี่4ดวงสปอตไลท์นี่ใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับ มีการ์ดแต่งไฟหน้ามานะครับผม แล้วก็มีโอ้เหมือนตัวเหล็กยึดชิวหน้าของ 500X ตรงรุ่นนะครับ เป็นของแต่ง แล้วก็มีตัวเสริมเข้ามาข้างบนให้อีก1จุดนะครับ รอบคัน มีการ์ดหม้อน้ำมาด้วยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าของแต่งล้นมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงเรือนไมล์นะครับ ตรงเรือนไมล์นะครับมีของดีมีอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เป็นปั๊มบนนะครับ ปั๊มลอยนะครับ ปั๊มลอยแต่ง มีที่ชาร์จ USB มาให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้านิดนึงนะครับ มีตัววัดไฟแบตเตอรี่มาให้นะครับ กับตัววัดอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มุมด้านขวานะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแป๊บนะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนอึ๊บ โอเคพอสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้มันจะมีไฟบอกโชว์นะครับ สักครู่นะครับ <laughs> ถ่ายคนเดียว ข้างนี้นะครับ ตรงขวามือจะเป็นไฟบอก แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงแถบขีดๆนะครับ จะเป็นตัวบอกเกียร์ คันนี้วิ่งมาแล้ว 37,000 นะครับ นี่ครับตัวเปิดสปอตไลท์นะครับ มีตัวเอาไว้สำหรับยึด พวกสวิตช์ต่างๆนะครับผมจะเสริมแต่งขึ้นมานะครับ เป็นตัวยกเยื้องแต่งนะครับ ข้างหน้าแฮนด์ ตัวยกเยื้องนะครับ คันนี้ได้ book service มาพร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวนะครับ book service ได้ครบเลย นี่นะครับ มี book service ให้ คู่มือให้ คันนี้ครบจริงๆครับ รถบ้านที่สวยที่สุดเลยที่ผมได้มานะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนสงสัยก็ถามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยดีกว่าร่องรอยคันนี้มีตรงไหนบ้างเอ่ยร่องรอย เดี๋ยวมาไล่ร่องรอยกันดีกว่าครับ ตรงปี๊บมีไหม ตรงปี๊บไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากจะล้มแปะ นะครับ ล้มแปะ ล้มแปะ มีไหมเอ่ยมีจุดนี้ครับ จุดหนึ่งนี่ครับ มีรอยข่วนๆอยู่นะฮะ มีรอยข่วนๆอยู่จุดหนึ่ง รอยเล็บแมวหรือเปล่านะ เป็นขีดๆข่วนๆเลยครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้สวย โอเค ถ้าชอบก็แจ้งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ